나의 별이 되어줘.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราอยู่ที่ประเทศเกาหลีกันนะคะ ซึ่งเรามากับแบรนด์อะไรคะ The Face Shop ในคลิปวิดีโอนี้มีหลายคนนะคะ มีใครบ้างคะ
อาชีค่ะ จากช่องอาชิตาสเตชันค่ะ
นัตตี้ค่ะ จากนัตตี้พลอยนะคะ เอาบัตเตอร์บีค่ะ
น้ำฝนนางพญาปลวกค่ะ
ไม่ใช่แล้วนะคะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแอมนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแอมอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะ แอมมาเกาหลีครั้งนี้เนี่ยกับ The Face Shop Thailand นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะแอมจะมีการเวิร์กช็อปนะคะ แล้วก็ทำหลาย ๆ อย่างนะ เดี๋ยวแอมจะพาเพื่อนๆไปติดตามชมนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยแอมจะไปทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลยจ้า ไปเลย มามา โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะก็อยู่ในคลาสแล้วนะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเป็น makeup class นะ แล้วก็จะมีแบบว่าเป็น makeup artist ชื่อดังนะคะ ในเกาหลีเนี่ยมาสอนเรานะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นไงค่ะ โอเค ทุกคนก็คงจะพอเห็นไปแล้วนะคะ ว่าวิธีการสอนของเขาเป็นยังไงนะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเล่นกับเครื่องสำอางมากมายนะเดี๋ยวฉันจะไปให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นแบบดูน้องอาชีซะก่อนนะคะ มีความตั้งใจมากๆนะคะ หันมาหน่อย
เป็นนักเรียนแถวหน้าตั้งใจเรียนมาก เทคนิค
ดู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 อ่ะคุณนางพญาปวกค่ะ
แก้คิ้วอยู่ค่ะคุณครูบอกว่าอันนี้มันเกาหลีโบราณไปแล้วเขาให้แบบมีขอบอีกนิดนึงอ่ะขอบหนาน่ะ
มี อันละจ้ะ
แสดงว่าไม่ค่อยอัปเดตนะเป็นเกาหลีโบราณ
อ่ะ นั่นไง กินกันเองแล้วนะคะ เริ่มกินกันเองนะคะ
In the sparse area of your lashes.
โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เราก็เรียนเกี่ยวกับการแต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะออกไปทานข้าวกัน ซึ่งอากาศวันนี้นะคะ หนาวมากนะเขาบอกว่าใน2วันนี้จะหนาวมาก ซึ่งมีอะไร มีคุณนางพญาปวกเขามาด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวแอมจะพาไปกินข้าวข้างนอกค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงที่ร้านกันแล้วนะแต่ตอนนี้หนาวมาก ซึ่งตอนนี้นะคะเราจะไปกินเป็นบาร์บีคิวปิ้งย่างนะ ซึ่งร้านนี้นะคะชื่อว่าร้าน Maple Tree นะคะ เป็นร้านดังของที่นี่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า หนาวไม่ไหวแล้วมาเลยค่ะ เข้ามาเลย เป็นไงบ้างคะ
เหมือนหมูย่างไทยเลย มันด้วย
เป็นผู้หญิงที่มีความสุขอ่ะ นี่คือการเล่นมายากลนะคะ ดูให้ดี แล้วมันจะหายไป
โอเค
โอเคค่ะ อันนี้นะคะ เป็นเนื้อที่อร่อยมากมากละลายในปากนะคะ ดูนะคะ มันจะหายไปในพริบตา
พูดอะไรอ่ะ พูดอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็มาถึงอีกวันแล้วนะที่แอมอยู่ที่นี่นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาจะสอนเกี่ยวกับการเลือกสีเลือกเสื้อผ้านะคะ ว่าโทนไหนจะเหมาะกับเรานะคะ ระหว่างโทนร้อนกับโทนเย็นนะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะมาเลย
그래서 이렇게 화면 보시면은 모델이 컬러 천을 대고 있죠. 오렌지 옆에 그린 컬러가 보이죠.
โอเคค่ะ เขาก็เลือกสีให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งสังเกตได้จากใบนี้นะคะ น้องชีนะคะ เป็นสีอะไรคะ
สี cool tone ค่ะ สี cool tone ก็อย่างที่รู้กันว่าจะเป็นโทนสีแบบน้ำเงินเนาะ ซึ่งสีที่เหมาะก็คือสีพวกชมพูอะไรประมาณนี้
ใช่ ส่วนของแอมนะคะจะเป็น warm tone ซึ่งสังเกตได้จากสีผมของทั้งสองคน อันนี้เป็นสีเทามาเลย อันนี้เป็นสีทองมาเลยนะคะ ซึ่ง
แต่วันนี้เราต้องสลับเสื้อกันนะ เพราะว่าเสื้อพี่แอมอ่ะจะเป็นสีเทาจะเหมาะกับชี
เออ นี่นะคะ ต้องมีความสลับกัน อะไร อะไรกันอยู่สองคน
เหมือนเป็นหัวพี่แอม
อยู่สองคนนะคะ
เหมือนเป็นหัวพี่แอมแต่เสื้อชี
เออ ก็นั่นแหละเขาก็จะมีแบบเป็นชาร์จใหญ่มาให้นะ แล้วก็ชาร์จเนี้ยสามารถเก็บได้นะจ๊ะโอเคค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เรานะคะ เลือกสีอะไรกันแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามาทานข้าวกันนะ ซึ่งบรรยากาศนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เรามีคนข้างๆนะคะ ใครคะ ใครคะ
ฮะฮะนางพญาปลวกค่ะ
ใครคะ ใครคะ โอ้โหขนาดนั้นเลย
ค่ะ
ขนาด
ใช่ค่ะ
ดาวิกา อันนี้ใครคะ ใครคะ
ลาวิกา
คนสวยก็ไม่ใช่นะคะ
นติพลอยค่ะ
อันนี้ใครคะ
อารยาเออาเกตค่ะ
ตายแล้ว เป็นไว้กิมจิ
ที่ไม่เคยเห็น เป็นไว้กิมจิ
อันนี้คือท่าจริง ที่ผ่านมานางแอม
ซุปฟักทองนะคะ
ผักกาดดอง
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ เราทานข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ แล้วเราก็นั่งรถมาอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเขาจะมาให้เราทำชาที่นี่นะ ตอนนี้นะคะปักสั่นมากนะ เพราะว่าอากาศติดลบนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
แยวาดำ
แยวาดำ
ที่เราทาเมื่อคืน
เดี๋ยวกินไหมคะ
เอามาทาได้ปะ
ชดแก้วหน่อยค่ะ
แต่ดำ
มาแล้วค่ะนางพญามาแล้วค่ะ
ตอนกลางวันก็ถ่ายไปแล้วนะคะเรื่องการทานวันนี้นะคะ
ร้อนอ่ะ
อุ่น
อ๋อนั่งคุยกันนี่เหรอ
ก็จะได้
ๆเชิญเข้ากล้องกันไหมคะ
หน้าใหญ่ แล้วก็ขาวด้วย
หลังจากที่มื้อเที่ยงเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็มา
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราจะมาทำสบู่กันนะ ซึ่งลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะมีหลายสีมากเลยดูสิ
เสียงของทำไมพูด
แล้วก็จะมาให้น้องอาชีทำให้ดูนะคะ มีความขี้เกียจ
แล้วพี่แอมกินอ่ะ กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้แอมจะมาสอนทำสบู่นะคะ
ใช่ใช่
มีหลายสีมากเลยนะคะ
เสียงนี้เลย
เสียงนี่แม่ง
ไม่ตรงนี้ไว้
สวัสดีค่ะ
เออใช่ต้องยกสองแก๊ก
นี่คือความล้อเลียนนะคะ ดู
สวัสดีค่ะก็เข้าผมกับแอมอีกแล้วนะจ๊ะ
ตอนนี้นะคะมาถึงร้านอาหารแล้วนะ ซึ่งมื้อนี้เป็นมื้อเย็นนะคะ ก็ มีผู้ร่วมชะตาบนโต๊ะนี้นะคะ หลายคนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่แอมจะบินกลับประเทศไทยแล้วนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมาเกาหลีครั้งนี้กับ The Face Shop นะคะสนุกมากนะ ได้ทั้งความรู้เรื่องผลิตภัณฑ์นะคะ การดูแลผิวหน้านะ แล้วก็การเลือกเฉดสีหรือว่าการแต่งหน้าอื่นๆนะคะ ก็ขอขอบคุณทางแบรนด์นะคะ ที่ชวนแอมมานะ เพราะว่าเป็นครั้งที่แบบว่าสนุกจริงๆ แล้วก็แบบว่าอาหารอร่อยแบบ take care ดีมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอมนะคะจะไปอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของเขาเนี่ยจะมีอะไรน่าเล่นน่าลองกันบ้างนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามแอมนะคะในแฟนเพจนะแล้วก็ใน IG นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกัน
เนี่ย
เมื่อกี้เห็นชัดๆเขาว่าอย่างนี้ว่าเทียมว่าอย่างนี้
ได้ เอาไว้เข้าใจว่าอะไรเราต้องทำตามมันปะเพราะหนึ่งสองสามอะไรเราไปทั่วนะคะ
ค่ะ ตอนนี้แอมมีFacebook Fanpage แล้วนะคะ ชื่อเดียวกันใน YouTube เลยจ้า
กลับมาพบกับแอมอีกครั้งนะคะ